สวัสดีครับ ผมธานีอีซูซุ วันนี้ผมจะมาทำการรีวิว รถกระบะรุ่น CAB4 Highlander 1.9 DDI เกรด Z เกียร์ธรรมดา หรือ 4 ประตูยกสูง เครื่องยนต์ 1900 cc เกรด Z กันนะครับ ในส่วนของรถคันที่ผมกำลังรีวิวอยู่นี้ ลูกค้าก็ได้เลือกแม็กเองนะครับ เป็นล้อแม็ก TE 37 ก้านยกหยอดแดง สีดำ ขอบ 18 พร้อมยางลายซิ่ง เดี๋ยวผมจะพาไปชมรูปรถภายนอกกันนะครับ คันนี้ก็มาพร้อมกับอุปกรณ์ตกแต่งรอบคันเลยนะครับ พร้อมประกันภัยชั้น 1 และพรบของวิริยะประกันภัยครับ รถ 4 ประตูสีดำก็เป็นรถอีกรุ่นที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในตอนนี้นะครับ แต่งสวยมาพร้อมแม็กดำตัดกับสีแดง ยิ่งทำให้ดูเข้มครับ และต่อไปผมจะพาไปชมภายในตัวรถกันบ้างนะครับ ในส่วนของภายในรถ 4 ประตูเกรด Z ขึ้นไป จะเป็นกระจกปรับและพับไฟฟ้า มาพร้อมกับเบาะหนังเทคโนโลยีคูลแม็กเบาะนุ่มสบายและช่วยลดความร้อน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ปรับได้ 4 ทิศทาง หน้าจอระบบสัมผัส พร้อมกล้องมองหลังขณะถอยจอด ในส่วนของเกียร์ก็จะเป็น 6 เกียร์เดินหน้า พร้อมเกียร์ถอยหลังนะครับ ในส่วนของเบาะนั่งแถวหลัง จะมีแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง พร้อมช่องเสียบ USB นะครับ ในส่วนของการรีวิวรถกระบะ อีซูซุ CAB4 Highlander 1.9 เกรด Z ผมขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ